ช่องผมจะให้ความรู้เกี่ยวกับเลขศาสตร์ ศาสตร์ตัวเลข เบอร์มงคล เลขมงคลในเบอร์มือถือนะครับ เพื่อเป็นเคล็ดลับเสริมความเฮงความปัง
กดติดตาม กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ซิมลัคกี้นัมเบอร์
สวัสดีครับทุกท่าน ผมเอกปัตกรจากช่อง Sim Lucky Number เบอร์มงคล เลขมงคล ดูดวงนะครับ ช่องผมจะให้ความรู้เกี่ยวกับเลขศาสตร์ ศาสตร์ตัวเลข เบอร์มงคล เลขมงคลในเบอร์มือถือนะครับ เพื่อเป็นเคล็ดลับเสริมความเฮง ความปัง เสริมดวง โชคลาภ การงาน การเงิน ความรัก ให้กับทุกท่านนะครับ ผมถือคติว่ารู้เขารู้เรา รบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งนะครับ เรารู้มากกว่าคนอื่น เราย่อมได้เปรียบนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะนำมาเสนอนี้ก็จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับ บางครั้งเราอาจได้ยินคำว่าเก่งบวกเฮงเราถึงจะชนะคนอื่นได้นะครับ บางครั้งเราอาจจะเก่งเหมือนคนอื่น มีความรู้ มีความสามารถ มีต้นทุนชีวิตเท่ากับคนอื่นนะครับ แต่ความเฮงบุญวาสนา ก็เป็นสิ่งที่แต่ละคนมีไม่เท่ากันนะครับ บางอย่างถ้าเราสามารถจัดสรรคัดเลือกสิ่งดีๆให้กับตัวเราเองได้ เราก็ควรที่จะทำนะครับ เพราะฉะนั้นเบอร์มงคลเบอร์มือถือที่เราใช้กันทุกวันนี้นะครับ ก็เป็นอีกศาสตร์หนึ่งนะครับ ที่อยู่กับเราทุกวันตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งเข้านอนนะครับ ตัวเลขในเบอร์มือถือเลขดีก็คือพลังงานบวก เลขเสียก็คือพลังงานลบนะครับ ที่จะอยู่กับเราตลอดทั้งวันนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะนำความรู้จากประสบการณ์ในการจัดวางเบอร์มงคล เก้าถึงสิบ ปีที่ผ่านมานี้นะครับ มาเรียบเรียงและแบ่งปันให้ทุกท่านรับชมรับฟังในทุกๆวันนะครับ ก็คลิปนี้นะครับเป็นคลิปแนะนำตัวพบปะพูดคุยกันนะครับ ท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากจะถามอะไรเกี่ยวกับศาสตร์ตัวเลข ตัวเลขในเบอร์มือถือ ความหมายเบอร์มือถือที่ใช้อยู่นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ ผมจะมาตอบให้ทุกท่านนะครับ ก็คลิปต่อไปผมก็จะนำเสนอสิ่งดีๆ มาฝากทุกท่าน ส่วนจะเป็นเรื่องไหนก็ขอให้ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านช่วยกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ นำเสนอสิ่งดีๆ ในโอกาสต่อไป สำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
เบอร์สวยรวยโชค โชคดีอาจเป็นเศรษฐีใหม่ ฝากกดติดตาม กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ซิมลัคกี้นัม เบอร์